กุญแจสู่ความรวยและความสำเร็จของชาวราศีกันย์ปี 2569 หากคุณคือชาวราศีกันย์ หรือมีลัคนาสถิตราศีกันย์ ดาวประจำตัวของคุณคือดาวพุธ เช่นเดียวกับชาวราศีเมถุน แต่เป็นดาวพุธในด้านขอ
การวิเคราะห์
งความละเอียด และการจัดระเบียบ คุณคือนักวางแผนและผู้สร้างความสมบูรณ์แบบแห่งจักรราศี ชาวราศีกันย์จะรวยและประสบความสำเร็จได้ คุณต้องใช้ความละเอียดของดาวพุธ ผสานกับใช้เสน่ห์ของดาวศุกร์ ความกล้าของดาวอังคาร และความอดทนของดาวเสาร์ เพื่อให้งานของคุณมีคุณภาพสูงสุด และสามารถสร้างระบบการเงินที่มั่นคง ความสามารถพิเศษของคุณคือ การมองเห็นรายละเอียดที่คนอื่นมองข้าม แต่การจะเปลี่ยนความสมบูรณ์แบบให้กลายเป็นความร่ำรวยนั้น คุณต้องควบคุมความกังวล และใช้ความละเอียดนั้นสร้างมูลค่าให้สูงสุด ซึ่งทำได้โดยการทำความเข้าใจกับดาวเกษตรทั้ง 12 ดวงในแต่ละภพเรือน กุญแจสำคัญในวันนี้คือ ชาวราศีกันย์ต้องเรียนรู้ที่จะสวมบทบาท หรือปรับพฤติกรรมให้เป็นไปตามความหมายของดาวเกษตรทั้ง 12 ดวงในแต่ละภพเรือน เมื่อไรที่ต้องเจรจา คุณก็ต้องเป็นดาวพุธ เมื่อไรที่ต้องรบต้องลุย คุณก็ต้องเป็นดาวอังคาร เมื่อไรอยู่ในสถานการณ์ที่แตกต่างกัน คุณก็ต้องนำพลังของดาวดวงอื่น ที่จะใช้สำหรับเหตุการณ์ สถานการณ์ที่แตกต่างกันออกมาใช้ ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาร่วมกันถอดรหัสลับ แห่งความมั่งคั่งของชาวราศีกันย์ในวันนี้ เริ่มจากคุณต้องรู้แก่นแท้ของพลังดวงดาว ที่จะใช้เป็นกุญแจสู่ความรวยและความสำเร็จของคุณ โดยผมสรุปมาให้แล้วดังนี้ครับ เริ่มจากดาวประจำตัวหรือดาวประจำราศีของคุณคือ ดาวพุธ สัญลักษณ์คือเลข 4 คือพลังแห่งสติปัญญา การปรับตัว ข้อมูล ความรวดเร็ว ดาวศุกร์สัญลักษณ์คือเลข 6 คือพลังการบริหารจัดการเงิน คุณค่า รสนิยม ใช้เสน่ห์ของดาวศุกร์ ดาวอังคารสัญลักษณ์คือเลข 3 คือพลังการต่อสู้ ความกล้า การตัดสินใจเด็ดขาด การลงมือทำ ดาวพฤหัสบดีสัญลักษณ์คือเลข 5 คือพลังความรู้ คุณธรรม โชคจากการเป็นที่ปรึกษา ดาวเสาร์สัญลักษณ์คือเลข 7 คือพลังความอดทน ระบบ โครงสร้างที่มั่นคง การวางแผนระยะยาว ดาวราหู สัญลักษณ์คือเลข 8 คือพลังการขยายตัว การพลิกแพลง การแสวงหานอกกรอบ ช่องทางใหม่ ดาวจันทร์ สัญลักษณ์คือเลข 2 คือพลังของอารมณ์ การดูแลเอาใจใส่ ความผันผวน ความอ่อนโยน การบริการ ดาวอาทิตย์ สัญลักษณ์คือเลข 1 คือพลังแห่งอำนาจ เกียรติยศ ความเป็นผู้นำ ความโดดเด่น เอาละครับ ทีนี้เรามาดูการใช้พลังของดวงดาวตามเรือนภพเพื่อเป็นหลักสู่ความรวยและความสำเร็จของคุณกันนะครับ ภพที่ 1 คือภพตนุหมายถึงตนเอง ดาวพุธคือตัวตนของคุณ โดยความสำเร็จของชาวกันย์ต้องใช้ความคิดวิเคราะห์เป็นตัวนำ การปรับตัวเร็วไปตามสถานการณ์ และการพูด การเจรจา การต่อรองเพื่อความคุ้มค่าเพื่อความได้เปรียบ คือคุณต้องหมั่นเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ อยู่เสมอ เพราะคุณคือผู้เชี่ยวชาญด้านข้อมูล จงใช้ความสามารถในการสื่อสาร การเจรจาที่คล่องแคล่ว และการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารมาสร้างโอกาส และความมั่งคั่งให้กับตัวเอง ความเร็วในการคิดและการตัดสินใจที่อยู่บนพื้นฐานของเหตุผล คืออาวุธสำคัญของคุณ ขอให้คุณรู้ว่า คุณคือผู้เชี่ยวชาญในรายละเอียดที่ไม่มีใครเทียบได้ ภพที่2คือภพการเงิน รายได้เรียกว่าภพกระดุมพระ มีดาวเกษตรเจ้าเรือนภพคือดาวศุกร์ เมื่อดาวศุกร์คือการเงินของคุณ เงินทองก็จะเข้ามาจากการสร้างคุณค่า และการวางแผนและการบริการที่ประณีต รวมถึงการบริหารเสน่ห์ของตัวคุณ ชาวกันหาเงินในสายงานที่ต้องใช้รสนิยม ความสวยงาม การออกแบบที่ดูดี รูปลักษณ์ต้องสวยหรือกลิ่นต้องเย้ายวนดึงดูด สินค้าที่ดูหรูหราหรือดูมีราคา แม้ว่าของชิ้นนั้นจะต้นทุนถูกก็ตาม แต่คุณสามารถเพิ่มมูลค่าราคาได้ ภพที่ 3 ภพสหัสสะ มีดาวเกษตรเจ้าเรือนภพคือดาวอังคาร ภพสหัชชะ คือสภาวะแวดล้อมสังคมที่เราอยู่ การติดต่อสื่อสาร ดาวอังคารคือการขยายความสำเร็จมาจากการสื่อสารที่ตรงไปตรงมาและเด็ดขาด เมื่อชาวกันต้องสื่อสารกับเครือข่าย business จงใช้ความกล้าหาญและพลังของดาวอังคาร เพื่อให้ข้อความของคุณชัดเจนและมีพลัง อย่ายืดเยื้อแบบดาวพุธ เพราะพลังดาวอังคารจะช่วยให้คุณสามารถเจรจาต่อรองได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภพที่ 4 ภพพันธุคือบ้าน คือครอบครัว คือความมั่นคง มีดาวเกษตรเจ้าเรือนภพคือดาวพฤหัสบดี ดังนั้นรากฐานของชีวิตชาวกันต้องมาจากปัญญาและคุณธรรม บ้านและครอบครัวชาวกันต้องเป็นที่ที่คุณสามารถแสวงหาความรู้และยกระดับจิตใจได้ ความมั่นคงทางใจจะมาจากครอบครัว สามารถใช้บ้านหรือที่อยู่อาศัยเป็นสถานที่ประกอบการที่มั่นคง ภพที่ 5 ภพปุตตะ คือการริเริ่ม มีดาวเกษตรเจ้าเรือนภพคือดาวเสาร์ ภพปุตตะที่มีดาวเสาร์คือความคิดสร้างสรรค์และการลงทุน โดยความรวยมาจากการมีระบบและอดทนรอผล โดยความคิดสร้างสรรค์ของคุณต้องถูกนำมาสร้างเป็นระบบการทำงานที่มั่นคง ด้วยพลังของดาวเสาร์ การลงทุนทุกอย่างต้องเป็นไปเพื่อผลตอบแทนระยะยาว และคุณต้องมีวินัยในการถือครอง อย่าใจร้อนตามกระแส ความสำเร็จของชาวกันในเรื่องลงทุนจะมาจากการวางแผนอย่างหนัก ภพที่ 6 ภพอริ คือปัญหาอุปสรรคหนี้สิน มีดาวเกษตรเจ้าเรือนภพคือดาวราหู ดาวราหูคือการจัดการปัญหา จัดการอุปสรรคและหนี้สินด้วยการพลิกแพลงและช่องทางใหม่ เอาชนะปัญหาด้วยวิธีการที่แตกต่างและทันสมัย ใช้ช่องทางออนไลน์หรือเทคโนโลยีใหม่ๆ มาช่วยในการจัดการหนี้สิน รวยจากการบริการที่เน้นการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนและไม่ธรรมดา ด้วยไหวพริบและชั้นเชิง ภพที่ 7 ภพปัตตนิ คือหุ้นส่วนคู่ค้าคู่ครอง มีดาวเกษตรเจ้าเรือนภพคือดาวพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดีคือพันธมิตร ความสำเร็จมาจากการร่วมงานกับคนมีปัญญาและเมตตา ชาวกันย์จงเลือกหุ้นส่วนที่สามารถเป็นครูหรือที่ปรึกษาที่ดีให้คุณได้ ความสัมพันธ์ที่ดีต้องอยู่บนพื้นฐานของความรู้และความเข้าใจที่ลึกซึ้ง ไม่ใช่แค่อารมณ์ ความซื่อสัตย์และคุณธรรมของคู่ค้าจะนำมาซึ่งโชคลาภความสำเร็จและความรวยของคุณ
ภพที่ 8 ภพมรณะ คือการเปลี่ยนแปลง มีดาวเกษตรเจ้าเรือนภพคือดาวอังคาร ดาวอังคารคือการเปลี่ยนแปลงที่ต้องกล้าลุย กล้าทำ กล้าตัดสินใจเด็ดขาดในการเปลี่ยนแปลง ถ้าเมื่อถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ จงใช้พลังของดาวอังคารในการผ่าตัดปัญหา และเดินหน้าอย่างรวดเร็ว ยิ่งถ้าเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง คุณต้องจัดการอย่างกล้าหาญและรวดเร็ว และคุณต้องใช้ความสามารถในการวิเคราะห์ของดาวพุธมาช่วยจัดการให้การกระทำนั้นแม่นยำ ภพที่ 9 ภพสุภะ มีดาวเกษตรเจ้าเรือนภพคือดาวศุกร์ ภพสุภะคือความเจริญ ความรู้ชั้นสูง ทางไกลต่างประเทศ เมื่อรวมกับพลังของดาวศุกร์จึงส่งผลให้ความเจริญก้าวร่างของชาวกันย์ มาจากการสร้างคุณค่า และมีรสนิยม ความรู้ของคุณต้องสร้างมูลค่า และดึงดูดผู้คน ชาวกันย์สามารถรวยจากการศึกษา จากความรู้ในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับศิลปะ การเงิน หรือความหรูหรา และคุณสามารถประสบความสำเร็จ หรือหาเงินได้จากทางไกลต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศที่เจริญ ประเทศที่สวยงาม จะสร้างผลกำไรให้กับคุณได้มากเป็นพิเศษ ภพที่ 10 ภพกัมมะ มีดาวเกษตรเจ้าเรือนภพ ดาวพุธ ดาวพุธนอกจากเป็นดาวประจำตัวของคุณแล้ว ยังคือความสำเร็จในอาชีพของคุณอีกด้วย โดยอาชีพของคุณต้องเป็นศูนย์กลางของการจัดการข้อมูล การวิเคราะห์ การเขียน การประชาสัมพันธ์ การค้าขาย งานเกี่ยวกับการใช้เสียง หรือการสอนที่เน้นรายละเอียด ความสำเร็จจะมั่นคงเมื่อคุณทำงานด้วยความละเอียดรอบคอบ มีความเป็นมืออาชีพสูง คุณคือนักขายมือหนึ่ง คือพ่อค้าคนสำคัญที่ช่วยจัดระเบียบให้โลก ภพที่ 11 ภพลาภะ มีดาวเกษตรเจ้าเรือนภพคือดาวจันทร์ ลาภะคือลาภผล เมื่อดาวจันทร์มาอยู่ในเรือนลาภะจึงหมายถึงลาภผลใหญ่มาจากการสร้างเครือข่าย และความผันผวนของตลาด รายได้ที่เป็นลาภผลมาจากการสร้างความสัมพันธ์ทางอารมณ์ที่ดี กับเพื่อนฝูง หรือสังคมที่ชาวกันทำธุรกิจด้วย คุณต้องติดตามความผันผวนของตลาด หรือกระแสนิยมอย่างใกล้ชิด ใช้ความละเอียดของดาวจันทร์ในการอ่านใจผู้คน เพื่อดึงดูดโอกาสความสำเร็จและเงินทอง ภพที่ 12 ภพวินาศคือความเสียหาย คือความลับปกปิดซ่อนเร้น มีดาวเกษตรเจ้าเรือนภพคือดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์คือดาวที่มาจัดการความเสียหาย ชาวกันต้องจัดการความสูญเสียด้วยความเด็ดขาดของผู้นำและการรักษาเกียรติ คุณต้องใช้ความเป็นผู้นำในการตัดสินใจยุติความสูญเสียอย่างรวดเร็ว ด้วยพลังของดาวอาทิตย์ และห้ามทำสิ่งที่เสื่อมเสียเกียรติยศ ชาวกันจงเป็นผู้ชักใยอยู่เบื้องหลัง ไม่ออกหน้าในทุกเรื่อง เพราะจะเสี่ยงกับการเสียชื่อเสียง และเมื่อเผชิญปัญหาลับๆ การสละบางสิ่งเพื่อรักษาความภูมิฐานและชื่อเสียง จะนำมาซึ่งผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตของคุณ ซึ่งความโดดเด่นของชาวราศีกันย์ คือมีพลังวิเคราะห์ที่ยอดเยี่ยมที่สุด แต่ต้องเรียนรู้การผสมผสานพลังของดาวต่างๆ เช่น เมื่อชาวกันต้องทำงานหลักของชีวิต ให้ใช้ความละเอียดและสติปัญญาของดาวพุธ เมื่อต้องสร้างความมั่งคั่ง ให้ใช้คุณค่า ใช้เสน่ห์ดึงดูดและความประณีตของดาวศุกร์ เมื่อต้องลงทุนให้ใช้ความมีระบบและความอดทนของดาวเสาร์ ความสำเร็จที่แท้จริงสำหรับชาวกันย์ คือการเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับการยอมรับ และความมั่งคั่งที่มาจากการสร้างระบบที่สมบูรณ์ ขอให้คุณจงเริ่มใช้พลังของดาวเกษตรทั้ง 12 ดวงนี้ อย่างมีสติ เพื่อสร้างชีวิตที่สำเร็จและมั่งคั่งร่ำรวย ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรานะครับ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ